สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Space Cab นะครับ รุ่น S 1.9 ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ reflector แบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะใส่ไฟตัดหมอกแต่รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับล้อจะเป็นล้อกระทะนะฮะขอบ 16 นี่นะครับ กระจกของเราเป็นกระจกปรับแบบไฟฟ้าแล้วนะฮะ ตัวนี้นะครับ มาดูรอบคันกันก่อนนะฮะ นี่คือ ด้านหลังนะครับ จะเป็นล้อกระทะเหมือนกันนะฮะไฟท้ายนะครับ เป็นแบบไฟหลอดนะฮะนี่นะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ ด้านหลังจะไม่มีกันชนนะครับ นี่นะครับผม นี่คือภายนอกก่อนนะฮะตอนนี้ก็จะเป็น มือจับนะฮะ นี่เปิดฝากระโปรงท้าย นี่นะครับ มาดูภายในกันดีกว่านะฮะรุ่นนี้จะเป็นแบบกุญแจ แบบเสียบนะฮะให้มา2พวงนะครับ นี่ นะครับ ดูภายในกันนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีที่ เปิดกระจกนะครับ นี่นะครับ แบบว่าทันสมัยมากตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะฮะ เปิดปิดล็อกตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ ล็อกกระจกนะฮะ เปิดปิดได้นะครับ จะมีกุญแจที่ติดกุญแจนะครับ ตัวนี้สามารถขึ้นลงได้นะฮะเครื่องเสียงเป็นแบบ1ดินนะฮะ แอร์นะครับปรับมือหมุนมือเกียร์6 สปีดนะครับผมเกียร์ถอยหลังจะอยู่ด้านซ้ายสุดนะครับ แผงหน้าปัดนะฮะนี่แบบนี้ เบาะนี่จะเป็นเบาะผ้านะครับผม อย่างดีนะฮะ สามารถปรับเอนได้ตัวนี้แคปสามารถเปิดได้นะครับ กว้างขวาง เปิดได้สุดเลย เปิดได้สุดเลยนะครับเห็นไหมฮะ ข้างหลังตัวนี้ก็จะมีที่เก็บอุปกรณ์ด้วยนะครับ ในนี้นี่นะครับแม่แรง กับเครื่องมือนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับตัวนี้ ที่เก็บของก็ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับสามารถเสียบ USB ได้นะครับเครื่องเสียงนะฮะมาดูที่เครื่องเสียงทีนึง USB ได้ด้วยนะครับช่องใส่ของตรงนี้นะครับ ข้างบนไม่มีช่องใส่ของนะครับรุ่นนี้นะมีไฟบนหลังคานะครับที่มือจับตรงนั้นนะครับ ที่ใส่ของตรงนี้ก็มี นะครับนี่นะฮะที่ใส่ของ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Isuzu Space Cab S นะครับ